แล้วก็ จะขอแจ้งข่าวให้อันพวก เอฟ ซี เนาะ
ห่วยขึ้นเฮือนใหม่
ที่ขึ้นเฮือนใหม่นะบางที
เอามื้อใดอันนี้
เอ่อว่าออกใหม่คำหนึ่ง
อีกจากมือพ่อเฒ่า
มัน
ต้องไล่ว่าอีกจากมือ
สิบคำมันนี่
สิบคำจะ กินแล้วบ่ต้องพาดอกค่อยกินแล้ว
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
เป่าเป่าบ่แซ่บ
แซ่บ
เออคือว่าบ่แซ่บอ่ะ อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีหมู่เพื่อน ป้าลุงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเช้าวันคานพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ตุสิทธิ์ปันสุข อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ มาแต่เช้า อ่ามื้อนี้มาหาลูกสาวเนาะมาหาน้องไอเดีย หลังจากที่บ่ได้มาหา สองมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะนะ ติดภารกิจ หลายเนาะช่วงนี้ก็ แบ่งเวลาไปทางพุ่นมาทางพี่เนี่ย ก็ยังน้องไอเดียนี่ก็ต้องมาหาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อว่า มา เบิ่งนำ การเป็นอยู่การทำเฮียน เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับรู้นำ พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้ก็มาแต่เช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้กินฮอตข้าวพี่น้องเอ้ยตื่นแต่หกโมง เนาะ แต่ละมื้อก็จนเฮ็ดภารกิจ แล้วประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงหรือว่าเที่ยงบ่ได้จังกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ากังวลอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเคยเป็นโรคกระเพาะ ยันเป็นโรคกระเพาะเนาะยันยันขึ้นอีก แต่ว่าคันบ่มาแต่เช้าผัด ยันบ่ทันน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย โดยก็ ก็สิพยายามกินนมกินอย่างใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ตุสิทธิ์ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแล้วบ่ขำโฆษณา กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ตุสิทธิ์ในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้พลาด คลิปใหม่ ที่ตุสิทธิ์ได้อัพลงแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องนี่เห็นน้องไอเดียอยู่ในเฮือนพู เนาะบอกเพิ่นกำลังนุ่งเครื่องนุ่งของ เพราะว่าเห็นกำลังกินข้าวกับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย ไป เข้าไปทักทาย เนาะโอ้มื้อนี้ได้กินข้าวเช้า ชมเชยแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องสบายดีเนาะ มื้อนี้อากาศสีครึ้มเนาะได้ยินข่าวมาว่า วันที่ยี่สิบห้าบางทีฝนสิตกอีกได้นี่พี่น้องเอ้ย อือ อ่าอีกประมาณอีกเทื่อสุดท้ายเพิ่นว่าตกอีกเทื่อสุดท้ายนี่แหละเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ครับพี่น้องไป คอยกินรถคอยกินรถบ่พาวก็ได้
กินกินลูกกิน
อ้าวสบายดีพ่อเฒ่า
เลยสบายดีบ่สิ
โอ้มื้อนี้เฮ็ดหยังให้หลานสาวกินอันนี้
ต้มไข่
โอ้สบายดีลูกเด้กินอันนี้ไปก็ได้มันสบายตอนเช้าเนาะ
โดย
ต้มไข่หรือว่าทอดไข่
โดย
ตอนเช้ากินพออยู่ท้อง
กินลูกกิน
กินอิ่มแล้วบ่กินให้อิ่มเด้อบ่ต้องฟ้าวก็ได้
กินนะ
ใช้ไข่นะโอ้แดงต้องอยู่อันนี้
<laughs>
กินรถกินรถบ่ได้ฟ้าวดอก
วันนี้บ่าวชิดมาแล้วก็ จะขอแจ้งข่าวให้อันพวก เอฟ ซี เนาะ
มวยขึ้นเฮือนใหม่
ที่ขึ้นเฮือนใหม่นะบ่าวชิด
เอามื้อใดอันนี้
เอ่อว่าออกใหม่คำหนึ่ง
อีกจากมือพ่อเฒ่า
มัน
ต้องไล่ว่าอีกจากมือ
สิบคำมันนี่
สิบคำจะคำเบิดจังฮอดออกใหม่คำหนึ่งสิบห้าบ่
อ้าว อันนี้เดือนนี้เดือนสิบเอ็ดมันบ่เดือนสิบเอ็ดลาวเนาะ
แม่นพ่อเฒ่า
เดือนสิบเอ็ดมันออกเดือนสิบสองมันนี่เก้าสิบมันนี่สิบแล้วก็ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยสิบสี่สิบห้าเดือนนี้เต็มหมดเลยหยุด
บ่จักไล่บ่เป็นพี่น้องเนาะ
อ่า สิบห้า สิบห้าแล้วก็ ยัง ไร สิบห้าคำ
เนี่ย ยังอีกหกมื้อ
แม่นบ่
อีกห้ามื้อบ่
บ่แล้วสิบห้าคำแล้วก็ ออกใหม่แล้วบัดนี้
ออกไม้คำหนึ่ง
ออกใหม่แล้วบัดนี้
ออกไม้คำหนึ่งก็ขึ้นเฮือน
คือเทือน
อะเด็กก็อีกอยู่หกมื้ออีกห้ามื้อ
กะบุญออกพรรษาหรือว่าอัน สิบห้าคำ
อืมวิทย์ออกพรรษาแล้วบ่
วิทย์ออกพรรษา มันเป็นบ่บ่ฉีดมันแม่นบ่เนี่ย
จักแล้ว
แต่ว่ามัน
<laughs> เฮาบ่จัก
มัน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 ตกเดือนสิบสองไหน เดือนสิบสองลาวคนนี้แหละ เอาแต่ว่ามันไหลนี่มันไหลบ่เป็นนี่จะว่ามันจักเป็นไหน และทางให้ แล้วก็ขอเชิญเนาะทาง เอฟ ซี ให้ไหลให้ ให้
ไล่น้ำกัน
ไหลนำกัน
ว่าเลยจังมื้อ
มันเป็นจากมือมันเป็นยังประตูก็ไหลไหลบ่เป็นหั่นนะ ฮะ
น้ำกินบ่จะใช้น้ำกิน
น้ำกินฮะเด้ลูกในกระติกค่ะ
ในกระติก
และอยากขอให้ทาง เอฟ ซี แล้วก็คอมเมนต์มาเนาะไลน์ให้ฟังเนาะ
ไล่เบิ่งเนาะว่าประตูไล่ถึกหรือไล่ผิด
ไล่เบิ่ง ไล่ถูกหรือไล่ผิดน่ะนะ อ๋ออัน ออกพรรษานี่ ออกใหม่คำหนึ่งนี่มันเป็นเดือนสิบสอง เป็นเดือนสิบสองแหละมันยังจักมื้อหั่นน่ะเดี๋ยวนี้พอตู้ยังบ่เข้าใจเดี๋ยวนี้หั่นน่ะ แล้วก็เชิญทุกคนทั่วหน้าทั้งบ่
มื้อนี้ออกไหมยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้บอกสิบคำ
สิบ
สิบคำเด้อห้องใหม่แล้ว
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยังอีกหกมื้อ
สิบห้า
ประมาณนั้นคันไล่บ่ผิด
คันคันคันบ่ผิดอะเนาะ
แม่นอีกหกมื้อพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องถามทางอันอ่ะหลายคนเบิ่งผู้เพิ่นมาแหละไผชาวบุญมีหยังหั้นแหละ
ชาวบุญก็เสนอและก็จุดสำคัญก็แจ้งทางชาวบุญวานนี่หั่นนะ
อืม
และมื้อนี้ก็ขอแจ้งอีกบ่อนใดบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอให้ชาวบุญหั่นแจ้งต่อเนาะ
นะ
ในบ้านโคกก็สิหลายๆก็บ่จักชื่อจำชื่อทุกคนบ่ได้เนาะ
อ่า หลายคนเนาะหลายคนมาหาน้องไอเดียเนาะ
หลายคน โดย
ก็อยากให้มาอันยินดีน้ำน้องไอเดียสิได้นอนขึ้นเฮือนใหม่บาดนี้
โดย โดยผู้ ขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็ทางบ่าวชิดแล้วก็ชาวกึม
นะ อ๋อ
แล้วก็ชาวแสงสว่างเนาะ
อืม
แล้วก็แม่นไผแน่
มันนอกมันนอนนี่กะ
สบาย
ฮะ
มันนอกมันนอนนี่กะสิเอาไปพุ่นบ่
โดย
พี่น้องนี่ก็ว่าสิซื้อให้
เสา สว่างเสาลายอะไรเนาะ
แม่สว่างสาวหลายแม่นหมดหมดหมดคณะเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
อ่าแล้วก็
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้เด้อ
โดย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 
อ่า มาหลายคนแห่งม่วนเนาะ
แล้วก็โดยทางอันน่ะแล้วก็บ่าวจันทร์แล้วก็
บ่เตียง
บ่าวเตียงทองก็ขอให้บ่าวเตียงทองให้
อืมบ่เตียง
แม่บุญ
แจ้งข่าวให้ทั่วไปเนาะ
อ่า
อ่า แล้วก็ต่อไปก็แม่นบ่าวจันทร์บ่ละ
อืม
บ่าวลี
เอาลี
แล้วก็
อ่า
แม่หยังบ่าวหยังอีกแม่ไล
ไม่ไร
หลายคนเนาะ
แม่ไลแล้วก็แม่หยังแม่นวล
แม่นวลแม่บุญตา
แม่บุญตา
อู้หลายคนแท้นี่
โดย
อ่า
แล้วก็ยังบ่หมดอะไรมาอะไรมาอะไรมาละอะไรมา
บ่จักหลายคนเพิ่น
<laughs>
แล้วก็ชาวบุญบรรณาเนาะอ่า
แม่บุญเจ้าอีกเด้แม่บุญบรรณา
แม่เออแม่บุญกับ
บ่สี
เออเบาสี
เอา
แล้วก็ภายในพ่อแพทย์
พ่อแผดน้อย
พ่อแพทย์น้อย
บ่าวโอลิ
โอ้เบาลินี่ป้าบ่ได้เลยเบาลิโอ
บ่าวเวียง้
เบาลินี่
บ่บอย
บ่าวเวียงบ่าวบอย
บ่บ่ บ่บอยบ่เวียงบ่ตูนบ่
บ่าวคำ
ปากคำ
คำ
อ่า
อ่าเบาลินี่โอ้ย
อ่ะ
เป็นหัวหน้าหมู่เลยเบาลิ
อ่าแล้วสิบอกให้เด้อ
เด้อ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 
เดี๋ยวอัน
อ่า
พระไปส่งเพิ่นอยู่เฮียนก่อน
เด้อพอตู้แจ้งถึงเบาลิเด้
อ่า
อ
ของเฮา
ยังบ่ได้แจ้งแต่วานนี่
อื
อืมโดยโดยโดย
ม โดยโดย
โดย
ทางประตูได้กินข้าวแล้วบ่
อาจะจะได้ก็กินก็ได้บ่ตู้โดย
ตอนนั้นก็ได้เนาะ หูตาได้เป็นอะไรหูตา
หูตาแบบนี้เลยบ่สิเอ้ยบัด
ใครกับใครอยู่เนาะ
ใครกับใครอยู่บาดเจ็บก็เจ็บนั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวสิแจ้งบอกครั้งไปแล้วบอกบอกบอกเวียงสิบอกให้เด้อ
โดย
อ่า
ทางบ่าวตอกบ่าวตูนสปอกสกึมน้ำมันแจ้งบอกแจ้งสว่างก็ก็ให้บ่าวชิดนั่นแหละแจ้งให้
โดยโดยโดย
อ่า ทางประตู
อ๋อดีใจนำเนาะ
โดย
สิพากันไปนอนพุ่นแล้วบาดนี้เนาะตู้บัดนี้สิเฮ็ดหยังบาดนี่
เออ ตู้นี้บ่เมียนของ
ได้เครื่อง
เครื่องเก่าหั่นแม่น้อยนี่ฮะเก็บเมียนนี้
อื ม โดยโดยโดย เอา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 
แล้วก็ เท่านั้นแหละบ่คิดเอ้ย
โดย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 
ขอขอบขอบใจหลาย
โดยโดยพ่อเฒ่าโดยโดย
โดยสบายดี
สบายดีดีใจนำพ่อเฒ่าเอ้ย อ่าเดี๋ยว ไปส่งเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดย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 
โดยบอกพ่อเฒ่านี่เด้อจะไปโรงเรียนเด้อ เอ้าน้อง หมดตาน้อยไปใช้มือนี่ หมดตาน้อยบ่ได้ไปบ่ ไปสาวไป อ่า หมดตาน้อยบ่ได้ไปครับพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ไปโรงเรียนได้บัดนี้มามามา มามากวดกวดก่อนกวดก่อน โอ้ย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  โอ้ยไม่ตกช้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย
<laughs> น้องไอเดียก็ตกใจว่า
อ่ะหนึ่งสองสาม
แก บสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาอยู่ช่องตู้จิตปันสุขอีกแล้วกันน้องไอเดีย
น้องไอเดียกินซุกอีกแล้วพี่น้องไอเนาะ กินซุกบ่หรือกินดิบ กินสุกหรือกินดิบคะ
กิน กินสุก
โอ้ยแล้วเพื่อนไปไหนครับวันนี้อยู่คนเดียวเลย
น้องน้องไอเดียไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหน
เพื่อน
แล้วเพื่อนไม่ไม่ไปโรงเรียนเลยวันนี้เนาะ
เพื่อนแต่งตัวซ่า
โอ้ยังเพื่อนยังไม่มาเลยวันนี้
ใช่
เอาปกติเพื่อนน้องไอเดียจะมาไวเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่เก่าเพื่อนจะเป็นคนช้าได้พี่น้องไงเนาะ หรือว่าหรือว่าเพื่อนน้องไอเดียไม่ไปโรงเรียนวันนี้
มันเนาะ ไม่รู้
อื
ตะกี้
ม
วันนี้น้อง
บ้านนี่ไปอยู่บ่
ไปวันนี้น้องตาหน่อยอ่ะ
น้องตาหน่อยเป็นอะไร
ครูบอกครูบอกเก็บขี้เนี่ยน้องตาหน่อยมาซ่ามาก
เอาครูบอกเก็บขยะเก็บขยะแต่น้องน้องตาหน่อยมาช้ามากบ่
เดี๋ยวน้องไอเดียจนตื่นน้องตาหน่อยน้องเดียน้องตาหน่อยมาตาไหน คือมาซ่าจังน้องไอเดียว่า
อืม เอออ่ะพี่น้องเนาะพาสอนเพิ่นพูดไทยไปน้ำแต่ละมือ เอาบัดนี้เสื้อแขนยาวจะไปใช้หรอคือบ่หนาวบ่
น้องไอเดียบ่มักใส่
ไม่หนาวเหรอคะ
ไม่
อ่ากินอิ่มแล้วบ่ข้าวกินข้าวเปียกเพิ่มไหมคะ กินไหม
กินเพิ่มมันจึงท้องจะปุ้งชุมพี่
โอ้สิกินเพิ่มบ่
เออ
อ่าป้าชับไปกินข้าวเปียกเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาเพิ่นไปกินข้าวเปียกอีกยังบ่อิ่ม กินไข่ยังบ่อิ่มกินข้าวเปียกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปไปกินก็ไปกิน
ไป เลย
อ้าย
อ่ะเบิ้ง คือฮ้อนเถอะวะ เดี๋ยว
อะไรร้อน
ท่อรถ มันร้อนมาก
ขึ้นหรือยังคะ
ขึ้นเร็วค่ะ
พร้อมพร้อมใช่ไหมคะ
ไปเลย พร้อม
โอ้โหเอาอะไรมาถูใส่ช่องกัน
หนูไม่ หนูไม่เห็น
เปื้อนหมดเลย
หนูขอโทษนะ
เออ ยกโทษให้ค่ะ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
หนูไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ใช่
ไปโรงเรียนกัน เพื่อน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 น้องไอเดียค่ะ อยากจะมีรถกระบะจังเลยค่ะ จะมาแก่เอาเด็กๆไปโรงเรียนค่ะ
ทำไมตู้สิทธิ์เอามา
ตุสิทธิ์พ่อสิทธิ์ไม่มีรถค่ะ
เอา รถกระบะอันตัวนู้นตัวใหญ่ๆนะตัวโตๆนั่นทำไมตู้สิทธิ์ไม่ขี่มา
อันนั้นมันไม่ใช่รถของของพ่อสิทธิ์ค่ะ
รถใคร
เป็นรถรถรถแก่ข้าวค่ะ มันเป็นรถแก่ข้าวของ ของครอบครัวเขาเอาไว้ไปแก่ข้าวเอามาไม่ได้
หรอ เอามาก็ได้สิเป็นอะไร
น้องไอเดียโตน้องไอเดียมีตังค์น้องไอเดียซื้อรถให้พ่อสิทธิ์ด้วยนะ
ไม่มีตังค์
ซื้อไหม ถ้ามีจะซื้อให้ไหม
ซื้อสิยังไม่มีตังค์จักกีบเลยเนี่ย
อ่า <laughs> แล้ววันนี้มีตังค์ไปโรงเรียนไหม
ไม่พ่อตู้ไม่มีเงิน
โอ้พ่อตู้ไม่มีเงินอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเปียกแล้วค่อยคุยกัน
โอ้โหเหนื่อยมาก
เสียงอะไรคะ เสียงรถเสียงรถตดค่ะ
เสียงรถ
ลงได้ ไปนั่งบนเก่า โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาห่านเก่าห่านเดิม ห่านในตำนาน อ่ะสั่งเอาสั่งเอาอยากกินยัง
กระเปียกเนาะ
โอ้ลูกค้าหลายอะไรมือนี่
เปียก
เปียก
โอ้
กินเปียก วานนี้บ่ได้มาวานนี้เนาะ
ถ้าเอาเลยบ่ ถ้าเอาเลยก็ได้
ใช้ถ้วยหรือเอาเอาใช้ถุง
ใช้ถ้วยเอา
จะช่วย
กระเปียกเส้นใหญ่เด้อมันนี่เด้อบ่แม่นกระเปียกเส้นน้อยมัน ตามแต่เขาสิเอาให้นะ
ขายดีบ่มื้อนี้
จากวานนี้แล้วคนมาทันมาหลาย
อืมโดย
วานนี้ก็ได้ขายดีจะได้วานนี้
โดย
หมดหลายเติบวาน
ขายบ่ได้ให้ไผเนาะแม่เนาะขายดี <laughs>
อ่ะนะ
ถือเอา
ที่ใดมาผู้เดียวว่ามันนี้
มาผู้เดียวมื้อนี้
เจ้าน่ะสิเอาหยัง
โอ้ยเด็กสาวมากินข้าวเปียกพี่น้องเลย โอ้ย ผู้สาวบ่เนาะหรือเมียเขาอันนี้ อานั่งลูกนั่งกินกิน ยิ้มยังอะนะ อยากให้พ่อล้มผู้สาวบ่ <laughs> พ่อล้มบ่ได้แล้วพ่อมีเมีย อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย
เอา มื้อนี้เพิ่นฮู้เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนั้นอร่อยไหมคะอร่อยค่ะ อ่ะกิน คอยกินเด้อเปล่าเด้อมันฮ้อนเด้อ เอามาเอามาพี่ก่อนไม่นะจะนำนำกระเปียกที่ถึก อ่ะกินบาดกิน โอ้ย
บ่ได้กินบ่ข้าวนะบ่
แม่ตู้
ใจเด้
อือ
อ
แม่ตู้เอาน้ำมาให้ขอบใจเห็นอะไรนบทุญาน้ำเลย
กิน
ใจเด้อ
อืม
อ่า บ่กินก็ยาข้าวปุ้นเพชรเพิ่นว่า กินข้าวเปียกเอาจังบ่เพชรปุ้นเพชรโพด
แม่น่ะกินข้าวข้าวปุ้นในจองมือละ คืนนี้ไปลูกสาวไปซื้อจ้ามซื้อปลาดุกโอ้ยปลาดุกกูจะแม่บ่ได้กินว่ะ มาเพิ่นก็ป่นแล้วลูกสาว
อืม
กินกับลูกกับหลานเพิ่นนั่นล่ะ
ห่านเอากระปุ้นอีกแล้วไหมครับ โอ้
ข้าวเสร็จยังเนี่ย
ผ่าเช็ดโต๊ะผ่าเช็ดโต๊ะ แต่เช็ดมือก็เช็ดอ่ะ กินก้อนกินก้อนกินแล้วจังเช็ดกินแล้วบัดมาจับอีกกับเปื้อนคือเก่ากินก้อนรถจับก้อนรถก็เปียก เฮียนเอาเฮียนบ่บ่ใส่แบบบ่ต้องเอามือจับบ่วงสดน้ำก็มีอันนี้มือลิงก็มีนี่ตักเส้นกระเปียกขึ้นเราต้องเอามือจับเส้นกระเปียกอ่า เฮียนเอาเลย กินรถ
พอแล้วมาเบิ้ล
พอลาพาเพลินบ่ กินแล้วไม่ต้องพาดอกค่อยกินแล้ว
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
เป่าเป่าบ่แซ่บ
แซ่บ
เออคือว่าบ่แซ่บอ่ะ กินข้าวเยอะมากเลยวันนี้ กินข้าวกับไข่แล้วมากินข้าวเปียกอีก
มันอร่อยมาก
โอ้อร่อยจะกินลูกอร่อยจะกิน
น้องไอเดียกินยาวิตามินซีน้องไอเดียกินข้าวแซ่บ
โอ้เพิ่นกินยาวิตามินพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องไอเดียกินยาวิตามินน้องไอเดียเลยกินข้าวอร่อยกินข้าวแซ่บโอ้ น้องไอเดียกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ใช่ค่ะ
ตักตักดีๆตักใส่ดีๆเออค่อยๆตักแล้วก็จังกินก็ได้ไม่ต้องฟ้าวดอกมันสิเหี่ย อืม รอน้องไอเดียโตแล้วให้น้องไอเดียซื้อรถกระบะให้พ่อให้พ่อสิบขี่
ใช่น้องไอเดียไม่ลืมดอก
เอา
ตู้สิทธิ์น้องน้องไอเดียสิคิดในใจว่าตู้สิทธิ์ไปส่งน้องไอเดียจนโต
โอ้ อ่ะกินลูกกินชดน้ำหน่อยเด้อ ชดแล้วเป่าก็เนื้อห้อนเด้
น้อยเลยถ้ามันทำย่างถ้าสีนั่นน่ะจะ ใส่แล้ว
กินแบบอร่อยอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฮะ โอ้น้องไอเดียไม่ชอบกินผักก็กินน้ำในเด้อมันบ่กินบ่ดีได้บ่กินผัก อืม อืม กินแล้วกินน้ำ ล้างมือเลยก็เสร็จแล้วมานั่งพี่เด้อ นั่งเบื้องพี่เด้อ อืม
ข้าวข้าว
อืม เอา
ความหลายบอกเป็นสายตา มามาขึ้นเทิงมาเผาไอ้
เอากินกิน อิ่มบ่บัดนี่ กินน้ำกินน้ำได้ล้างมือได้เช็ดแล้วมานั่งพี่เด้อบัดนี้เด้อ เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
อิ่มไหม กินอีกบ่
อิ่ม อิ่มแล้ว
<laughs> กินอีกแล้วนี่เจ้าว่าจะให้ท้องไปเจ้า
พอชิดจะเบิดเงินเลย
ยันพอเบิดเงินบ่
โดย
บ่เบิดดอกแค่นี้เจ้ากินอิ่มกินลาย หากอิ่มแล้วบ่มื้อนี้ คำว่ามื้อใดบ่อิ่มมาจะกินสองถ้วยก็บอกเราเด้อ
โดย โดย
พอบ่ได้มาวันวันนี้กับสองมื้อได้เนาะบ่ได้มา
โดย
ได้กินอยู่บ่มากินอยู่บ่
บ่ยารถ
อืมยันรถ เงินได้ได้อยู่บ่มีอยู่บ่เงิน
บ่ได้บ่มีจักให้เบิ่ง
สองมื้อวันนี้ได้มีอยู่บ่วันนี้
ว่าเนี่ยมีได้ หยังวะ เอ้ย
ได้เท่าไรวันนี้
<laughs> ว่านี่ได้สองพัน
อืมได้สองพันหนึ่งบ่จุบฮอดค่าข้าวเปียกพี่น้องไอ้เนาะ อื
นี่
ม
บ่มี
พ่อเฒ่าเพิ่นก็ บ่มีเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังพี่น้อง
เพิ่นย้านว่าบ่ได้ซื้อข้าวเพิ่นมีก็เงินเงินมีสองสาม่แสนนึง
อืม เอ อย่านบ่มีเงินซื้อข้าวกินบ่
โดยเพิ่นมีเงินสองสามแสนซื้อ
เพิ่นเว้าบ่
โดย
อ๋อ
แล้วละซื้อขนมนะซื้อกินเพื่อละสองสองสามพันเด้อ เงินเบิดแล้วบ่มีเงินซื้อข้าวได้เพิ่นว่า
อืม แม่ได้แม่เพิ่นได้ติดต่อมาแล้วบ่
แม่นะเพิ่นยังบ่ติดต่อมา
ยังบ่ได้โทรมาบ่
โดย ไผก็บ่โทรให้น้องไอเดียค่ะ
อืม บ่สิสิโทรให้เด้อบ่สิสิโทรให้มื้อแลง เห็นบ่
โดย
อ่า ไผก็บ่โทรให้เจ้าบ่อะนะ
โดย
อ่าๆๆเดี๋ยวพอสิโทรให้ พอสิติดต่ออยู่ เบิ่งเอาเงินให้ไปโรงเรียนก่อนถ้าพ่อเอาให้หลายเจ้าก็ประหยัดเก็บไว้เด้อ เจ้าก็โฮมไว้
โดย
เรื่องไว้ เห็นบ่ มอนลงแน่ครับ ว่าสิถ่ายคลิปอยู่มอนลงในโทรศัพท์เจ้า <laughs> เพราะว่า มันเปิดเพลงดังเลยมัน เสียงมันเข้าพี่น้องไอ้เนาะ
เพิ่นงงเลย
<laughs>
เพิ่นงงว่ะม่วนหยังวะเพิ่นแบบหนึ่งเดียวเดียว
อ่ะพอสิให้สิบพัน มันหลายเด้อเติบเด้อ บ่ไม่บ่เบิดก็โฮมไว้ได้เก็บไว้เด้อเจ้า
น้องไอเดียสิจงไว้หลายพัน
อ่าเจ้าอย่าไปซื้อ ฟุ่มเฟือยเด้อ
น้องไอเดียสิซื้อสามพันก็พอ
อืม อ่ะบัดนี้เฮ็ดอะไรลูกเอาอ่ะ
ใจเด้อ
ขอบใจไผ
ใจพอซิด
อ่า
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพอซิดที่เอาเงินให้น้องไอเดียมาส่งน้องไอเดียไปโรงเรียนทุกมื้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอมันยืนเด้อคอยรวยมันหนาเด้อสา
อืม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  อ่าอวยพรก็เป็นพี่น้องไอ้เนาะเจ้าสิย่างไปบ่หรือให้พ่อไปส่ง
ธุ
พอไปขี่ไปส่งก็ได้เนาะปกติเมื่อทางพุ่นอยู่
ย่างไป ย่าง ย่างไปก็ได้
ระวังรถได้แหละเด้อเอาเอาไว้เงินเอาไว้เอาไว้เงินนะอ่ะพี่น้องไอ้เนาะสุดท้ายนี่ก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไป
เลย ไป
กับฝากพ่อแม่พี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์กด
แล้วบาย
subscribe เอาบกขับโฆษณาให้ตุชิดในเด้อพี่น้องเพื่อตุชิดมีรายได้เพื่อให้เอาเงินมาให้น้องไอเดียเพื่อใช้น้ำมันไปส่งน้องไอเดียในแต่ละมื้อนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะก็ฝากพี่น้องเบิ่งจนจบให้แน่พี่น้องไอ้เนาะกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องไอ้เนาะหรือว่าถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องไอเดียเนาะเป็นทุนการศึกษาก็ยังช่วยได้เนาะเพื่อเก็บไว้ให้น้องคนไปโรงเรียนนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะอ่าตุชิดก็
ลืมไหม
เริ่มบ่อยากไหวปานใดแหละพี่น้องไอ้เนาะแต่ก็ยังสู้ได้อยู่พี่น้องไอ้เนาะโดยพี่น้องเอ๋ยสุดท้ายนี่ตุชิดกับน้องไอเดียก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี